สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับนะ วันนี้เรามาอยู่ในเกมที่ชื่อว่า One Piece Bounty Rush นะครับนะ ก็คือผมได้มาลองเล่นดูนะครับนะว่ามันสนุกหรือเปล่าก็คือมันสนุกนะ ก็คือผมวันนี้ผมจะมาสุ่มกาชาให้ทุกคนดูนะครับ ว่ามันจะได้อะไร ก็คือมันจะเป็นกาชาที่มีชื่อว่าก็คือ Smoker Chamber นะครับนะก็คือ Smoker ที่โดนรอสลับร่างกับทาชิงินะ ไอ้นี่ก็เป็นเนี่ย มันเป็นกาชาการันตีนะครับว่า 11 วันจะหมดนะครับนะ มาครับเราไปสุ่ม ครั้งแรกกันเลยครับ ก็คือมันจะเรียงเพชรขึ้นไปเรื่อยครับ30 40 50 นะ บางทีผมอาจจะสุ่มไม่ถึง 7 ครั้งเลยก็ได้ โอเคครับ โอเค เรามาสุ่มกันเลยครับ ก็คือครั้งที่2นะครับนะ มา ครั้งที่2จะได้อะไรเรามาลุ้นดูกันนะครับ ก็คือผมมีเพชรอยู่ 250 นะเดี๋ยวนี้ โอเคครับ มาครั้งแรก รอมันโหลดกันนะครับ วิ่งมาเป็นตี้นะครับ น่าจะได้แบบตัวสีดาวนะ อาจจะได้ถึง2ตัวนะ บางที ถ้ามันแบบเป็นวิ่งแบบธรรมดาผมจะไม่ดูนะครับ ผมจะสกิปไปเลย โอ้ไอ้นี่คือลูกน้องโซโลนะ หรือเปล่า โจนี่ โอเคครับ อันนี้ก็คือแฟรงกี้นะ โอเคครับ ผมจะสุ่มไปเลยนะครับ แบบ ไม่พูดอะไรมาก โอเค เฮเวโป โอเคครับ ลูฟี่ มังกี้ดีลูฟี่ หมวกฟางกัปตัน โอเค ไม่มี buff อะไร แฟรงกี้อีกแล้ว โอเค อัลบิด้า โอ้โห ร่าง สมัยก่อนนะ ที่ยังไม่ได้กินผลปีศาจ โอเคครับ โอเคครับ ตัวสีดาวมาละ เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย มาโก้ โอเคครับ ได้มาโก้ครับ โอ้โห โชคดีอยู่นะ ก็คือมาโก้เป็นสายวิ่งนะ ตัวเนี้ย แต่ว่าอยากได้มาโก้สายโจมตีว่ะ สายวิ่งสีแดง โอเค น่าสนใจอยู่ครับ ก็คือไปต่อครับ มาครับ แฟรงกี้ก็ โอเคครับ มาต่อ อันนี้เป็นคู่หูของโจนี่ครับ ยูซากุครับ โอ้โห มาทั้งคู่เลย แต่ว่าแฟรงกี้เยอะไปหน่อย โอเค ครั้งสุดท้ายหรือเปล่า หรือไม่ใช่ ซันจิครับ โอเค โอ้ มาอีกตัวครับ โอ้โห งานนี้ ตัวนี้ตัวอะไร โอ้โห ตัวของอะไรนะ ที่ชื่อว่าเป็นทหารเรือพลเรือตรีฮินะ หรือว่าพลเรือโทวะเดี๋ยวนี้ เนี่ยผมจำไม่ได้นะ แต่ว่า ผมอาจจะไม่ได้ใช้อยู่ดีอะ เพราะว่ามันก็ ง่ายๆก็คือผมเล่นสายอื่นอะ ไม่ใช่สายแบบพวก โล่อะ ผมเล่นสายวิ่งอะ โอเคครับ โอเคหมดแล้วนะครับ ครั้งแรก ก็คือเราได้มา2ตัวนะครับนะ ก็คือมาโก้กับโออาบิต้าอัพดาว โอเคครับ อาบิด้าอัพเป็น3ดาว โจดี้อัพเป็น3ดาว โยซากุดิ โอเค มีเพิ่มอีกไหม ไม่มีนะ โอเคครับ เราได้มาโก้กับ อะไรนะ ฮินะ โอเค พลเรือโทฮินะนะครับนะ คือเราอาจจะได้สุ่มได้แค่2ครั้งนะ เพราะว่าเพชรมันจะหมดแล้ว คือผมจะเก็บไว้ กาชาหน้าด้วย โอเคครับ ถ้างั้นขออภัยด้วยครับที่ผมว่า7ครั้ง ก็คือมันเพชรมันไม่น่าจะพอนะ คือผมคำนวณมาผิดอะ โอเคครับ ครั้งที่3ครับ โอเคปะ ไม่ดิ ครั้งที่4 3 เออ 3 3ครับ 3 <laughs> คือ <laughs> เอามาอีกตัวครับ โอเคครับ อันนี้ได้ ชัวร์ๆครับว่าได้4ดาว อันนี้คือพลเรือไม่ใช่นาวาเอกมอร์แกน ทานเรือคนแรกที่ลูฟี่จัดการนะ มาอีกแล้วโยซากุ โอเคครับ ตัวนี้ตัวอะไร โอชอปเปอร์ โอเค โทนี่ชอปเปอร์นะครับนะ เซฟขาแดงนะ โรบิน โอเค อันนี้ทาชิงินะครับนะ 3ดาว โอเค อันนี้จูบนะครับ เป็นอะไรนะ ระดับหัวหน้าในกลุ่มอลองปาร์ค โอเคครับ สุ่มต่อครับ โอเค อันนี้อาบิด้าครับ คือส่วนมากมันจะได้เกลือในกาชาอยู่แล้วนะครับนะ คือเราต้องรอกาชาที่ดีๆแบบนี้มานะ เฮียเมโป โอเค อาจจะได้ตัวเดียวมั้งเนี่ย ซันจิ โอ้โห เฮ้ย ซีซ่าวะ เฮ้ย เราได้ซีซ่าขาววะ ตัวที่2แล้วนะ อันนี้ผมเคยได้ไปแล้วตัวหนึ่ง โอเคครับ ต่อครับ โอ้ หมดแล้ว โอเค ซีซ่าขาวอัพไหม ไม่ได้อัพนะ โอเค โอเคครับ เรามาครั้งสุดท้ายนะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ คือผมมาสุ่มกาชาให้ดูนะ โอเคครับ มา โอเค ครั้งสุดท้ายได้ชัวร์ๆ สโมเกอร์แชมเบิลนะ โอ้โห มาคนเดียวเลย ไม่อยาก skip ว่ะ โอเค ดูต่อก็ได้ครับ นามิครับ ไม่ได้วิ่งมาเป็นตี้นะ อาบิด้าล่าง กินผลเนียนนุ่มเข้าไปนะ ล่างนี่สวยมากนะ ทาชิงิอีกแล้ว เฮ้ย มาว่ะ อ๋อ บาโทโลมิโอนะครับนะ บาโทมาอีกแล้วครับ งานนี้ โอเค เอาตันเลยอะนะ ตัวนี้ตัวอะไร มอร์แกน โอเคครับ เฮ้ย มาอีกตัววะ เฮ้ย ตัวอะไร
後ろは気にしなくていい。
โรบินโอเค
私が
เฮ้ย เราอาจจะได้3ตัวเลยนะเว้ย นิโคโรบินล่าง2ปีทำสคริปต์นะครับนะ โอเคครับ ต่อเลย ตัวอะไร แฟกกี้ อ๋อ โยซาโจนี่ดิ ไม่ใช่โยซากุ โอเคครับ ต่อครับ อันนี้ตัวอะไร อ๋อ คุโรโอบิ โอเค อันนี้ก็ไอโจรป่าที่ไปกวนตีนชังคูนนะ แล้วก็โดนเจ้าทะเลแดกไปแล้ว โอเคครับ มาครับ โอ้โห สโมเกอร์ โอเค เสียงหล่อมาเลย แต่นมใหญ่ฮะ <laughs> ขออภัยนะครับ <laughs> โอเค หมดแล้วมั้ง โอเคครับ หมดละ ก็คือได้มา3ตัวเลยนะครับ 4ดาวอ่ะ โอเค ก็ผมก็ประมาณนี้นะครับนะ ก็เรามาสุ่มได้แค่ประมาณ3ครั้งนะ ก็คือเพชรกับหมดเลยนะ ก็คือโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ สำหรับใครที่ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะ สวัสดีครับ